ปัญหาถามว่าเมื่อเห็นญาติธรรมนะญาติธรรมทำความผิด แล้วเรานิ่งเฉยเราไม่ยอมเข้าไปช่วยเหลือเราไม่ยอมเข้าไปตักเตือนเนี่ยเราจะเป็นบาปหรือไม่นะ เราก็จะมาพูดกันถึงประเด็นบาปไม่บาปก่อนนะว่าบาปไม่บาปนั้นคืออะไรนะบาปบุญนั้นอยู่ที่ใจ ใจของตัวเรานั้นนะเป็นบาปก็เป็นบาปที่ใจหรือว่าเป็นบุญนั้นก็เป็นบุญที่ใจนะ คราวนี้ เมื่อเราเห็นคนอื่นแล้วก็เขากระทำความผิดแต่เราก็วางเฉยอยู่เนี่ยโดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาด้วย และเราก็ไม่เข้าไปแก้ไขด้วยเนี่ยถามว่าเราจะเป็นบาปหรือไม่เป็นบาปนะ ถ้าพูดถึงหลักธรรมแล้วตรงนี้เนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นบาปนะท่านท่านไม่ ไม่ปรับเป็นบาป คือไม่ปรับโทษอะไรทั้งหมดนะไม่ถือว่าเป็นโทษไม่ถือว่าเป็นบาปเป็นความนิ่งเฉยของตัวเรา แต่ถ้าเราจะถามว่าเป็นบุญ หรือไม่เป็นบุญเนี่ยก็คือบุญก็ยังไม่เกิดขึ้นเหมือนกัน บาปกับบุญนั้นอยู่ที่ใจนะ ใจจะเป็นบาปเนี่ย เป็นบาปด้วยความคิดคือคิดอยากได้ของของคนอื่นเอามาเป็นของของเราเนี่ย แล้วก็คิดพยาบาทอาฆาตมาตร้ายคิดจะทำร้ายให้คนอื่นเขาเสียหาย แล้วก็ มีความเห็นผิดเนี่ยนี่เรื่องของใจที่จะเป็นบาปเนี่ยเป็นบาปด้วยลักษณะอย่างนี้ คราวนี้เราก็มาดูนะว่าเมื่อเรานิ่งเฉยต่อญาติธรรม เราไม่ เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย แต่ใน วาระสุดท้ายในช่วงสุดท้ายเนี่ยเราเกิดมาเดือดร้อนใจในภายหลังว่าเรามีโอกาสจะช่วยเขาได้แล้วทำไมไม่ช่วยเขาเนี่ยเราก็มาเศร้าหมองใจ ตรงนี้จึงถือว่าเป็นบาปบาปมาเกิดขึ้นทีหลังว่าทำไมเราปล่อย สิ่งนั้นให้ผ่านเลยไปทำไมไม่เข้าไปแก้ไขทำไมไม่ค่อยไม่เข้าไปช่วยเหลือปล่อยให้เขาตายต่อหน้าต่อตาเราไปหรือปล่อยให้เขากระทำความผิดต่อหน้าต่อตาเราไปปล่อยให้เขาได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนต่อหน้าต่อตาเราได้อย่างไรเนี่ย ทั้งๆที่เราพอจะช่วยเหลือได้แต่เราก็ไม่เข้าไปช่วยเหลือเขา ถึงตอนนี้นี่แหละจึงจะเรียกว่าเป็นบาป เป็นบาปเพราะเราเดือดร้อนใจในภายหลังแต่ว่าบาปเพราะการวางเฉยนั้นนะไม่มีนะ คราวนี้จะทำอย่างไรอ่ะเมื่อกรณีนี้เกิดขึ้นเราในฐานะก็เป็นผู้ใฝ่ในธรรมนะถือว่าเป็นญาติธรรมกันเนี่ย เราก็จะต้องมองดูว่าเราเข้าไปช่วยได้ไหมในการกระทำผิดในข่าวครั้งนี้เนี่ยเขาก็ทำผิดแล้วเราเข้าไปช่วยแล้วเนี่ยเขาจะฟังเราไหมเราจะไปตักเตือนจะไปแก้ไขเนี่ยเขาจะยอมไหมเนี่ยถ้าเรามองพิจารณาดูแล้วว่าเขายอมเราต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือ แต่มองดูแล้วว่าเขาจะไม่ยอมเนี่ย เราก็จะต้องเฉยเอาไว้ก่อนดูท่าทีไว้ก่อน อันนี้เป็นความชาญฉลาดของเรานะเราจะทำอย่างไรก็จะต้องวางใจของตัวเราให้ถูก แล้วก็พิจารณาดูให้ถูกว่าควรหรือไม่ควรอันนี้ปัญหานี้ก็คงเท่านี้นะ